ผลิตครีมที่เหมาะกับผิวหน้าเราอะค่ะ มาให้เราลองใช้
เออ
จนแบบเราลองใช้แล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจผลิตขายเลย
อืม
จากจากที่ผลิตผิวกายมาผลิตผิวหน้าตัวนี้ก็คือกลายเป็นแบบ item ที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ในตอนนี้ไปเลยค่ะ
ก็คือตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออ Jelly Mask Up
ใช่ค่ะ
อืม
สำหรับตัวนี้นี่เปิดตัวมานานเท่าไหร่แล้วคะ
จริง ๆ ตัวเนี้ย Jelly Mask เนี่ยผลิตมาประมาณ สอง ปี แต่เราพัฒนาสูตรมาเป็น
อืม
Jelly Mask Up เนี่ยประมาณ หนึ่ง ปีก็รวมๆแล้วประมาณ
ค่ะ
สาม ปีค่ะ
อืม อืม
พัฒนาสูตรคือเพิ่มอะไรลงไปคะ
อืม
เพิ่มสารสกัดที่ช่วยให้เห็นผลไวยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันต่างจากไอ้ตัวอื่น ๆ ในท้องตลาดยังไงอ่ะ อันนี้ถามก่อน
ก็คือจุดเด่นของ
ค่ะ
มาร์กตัวเนี้ยค่ะ จะมีทั้งในเรื่องของสารสกัดแล้วก็เรื่องของเนื้อสัมผัสเลยค่ะ
ค่ะ อืม
เนื้อสัมผัสเนี่ยเราเลือกเนื้อสัมผัสที่เหมาะกับคนที่แบบติดสารสเตียรอยด์มาโดยเฉพาะ ก็
อืม
อืม
คือเป็นเนื้อเจลก็คือไม่อุดตันเพราะว่าเนื้อเจลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื้อเจลเนี่ยมีส่วนผสมของน้ำมันที่น้อยกว่าเนื้อครีมทั่วไปเนี่ยมากถึง
ค่ะ อ่า อ่า
สาม เท่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันจะไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดอาการหน้ามันอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ใช่เพราะว่าเวลาคนหน้ามันเนี่ยจะไม่ใช้ครีม
อ๋อ
แต่จะใช้เป็น
อืม เป็นพวกเจล
เป็นเจลเนาะเพราะ
เจล
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ใช่
ครีมมันก็
ค่ะ
ค่ะ
จะยิ่งมันเข้าไปใหญ่
ใช่ค่ะ แล้วก็จะก่อให้เกิดการอุดตันด้วยค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วของเราค่ะจะเน้นสารสกัดที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นสารสกัดนำเข้าค่ะ
อ๋อ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นสารสกัดหลักของเราที่เป็นว่านหางจระเข้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเขาใช้สารสกัดว่านหางจระเข้ทั่วไปใช่ไหมคะแต่ของเราเน้นเป็นว่าว่านหางจระเข้ออร์แกนิกนำเข้าค่ะ
อ่าอ่า อ๋
อืม
ใช่ค่ะ
อ
ต้องเป็นออร์แกนิกเท่านั้น
ก็คือ ว่านหางก็จะช่วยดูแลเรื่องของผิวที่แบบ
ค่ะ
การอักเสบ
อักเสบ
อื
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ม
แล้วนี่มันมีตัวอื่นอีกไหมคะใส่เข้าไปในนี้
แล้วก็ มีอีกไหมคะ
มีค่ะ มีสารสกัดอื่น ๆ ที่ช่วยบำรุงเนี่ย
ค่ะ
มากกว่า สิบ ชนิด
ค่ะ
ก็คือยกตัวอย่างเช่น ก็จะมีแบบเซรามาย
อ่า
มีเมือกหอยทาก มีแตงกวา
อืม
มี willow bark มีลูกพีชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ช่วยด้วย
อ๋อเออ
อืมโอ้